สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องดำอีกรอบเนาะ รู้สึกยังไงกันบ้าง
รู้สึกว่าเมื่อวานทำเต็มที่แล้วค่ะแล้วมิ้นไม่ได้ยินที่กรรมการติมันก็เลยทำให้มิ้นแบบไม่ได้เปลี่ยนและพัฒนาณตรงนั้น ค่ะ
แล้วพี่เกดบอกเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงส่งเข้ามา
พี่เกดบอกว่าเพราะว่าตอนนั้นเมื่อวานนี้มิ้นทำได้อ่อนที่สุดในทีมด้วย เพราะว่ามิ้นโดนติมากที่สุดด้วยกรรมการดูไม่โอเคกับมิ้นมากที่สุดค่ะ
ค่ะ ฮาน่าล่ะคะ
ค่ะของฮาน่าก็ถ้าเทียบกับน้องๆคือทำแย่ที่สุดในทีมพี่คิดก็เลยส่งมาค่ะ
ค่ะ พี่ไม่ได้ติดปัญหาการที่รายการเขาสติลน้องเข้ามาอีกรอบนึงนะ พี่มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ความผิดของน้อง แต่พี่ก็แค่ รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยว่า ในเมื่อถ้าน้องได้มีโอกาสกลับเข้ามาอีกรอบนึงแล้วอะทำไมถึงไม่พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็น เราต้องยอมรับความจริงนะคะว่า เราเคยตกรอบไปแล้ว วันนี้ห้องดำ ก็คือน้องสองคนอีก พี่ว่ามันก็แฟร์สำหรับคนอื่นๆที่อยู่ในรายการ และในเมื่อ ทุกคนก็ทำให้รายการนี้มันดูเหมือนว่าความสามารถมันคงไม่พอ มันวัดกันที่ดวงด้วยพี่จะให้น้องๆสองคนเนี่ยเป่ายิงฉุบกัน ใครชนะก็เข้าไปรอบต่อไป แต่ถ้าใครแพ้ก็ บ๊ายบาย เพราะพี่เห็นว่ารายการนี้ความสามารถอย่างเดียวไม่พอมันอยู่ที่ดวงด้วยอ่ะพี่ก็ให้น้องวัดดวงกันเลยแล้วกัน พร้อมไหม
รู้สึกว่ามันดูง่ายไปไหม
มาเจ้
ฮาน่าเล่นเป็นหรือเปล่า
เล่นเป็นค่ะ แต่แค่คิดนิดนึงว่า
เป่าเลยเลยว่า 1 2 3
การเป่ายิงฉุบมันดูวัดดวงดูง่ายเกินไปฮาน่าอยากให้พี่บีเอาเหตุผล เห็นเราสองคนมากกว่าค่ะฮาน่าและน้องได้เคยตกรอบมาแล้ว
ใช่
เราก็ยอมรับในเหตุผลของพี่บีค่ะไม่ว่าจะเป็นฮาน่าหรือว่าน้องมิ้นเราเคยอยู่ทีมเดียวกันมาก่อน ใครก็ได้คนหนึ่งได้อยู่อะค่ะ
ไอ้พี่บอกจริงๆเลยนะพี่ตัดสินไม่ได้ เพราะน้องแย่ด้วยกันทั้งคู่พี่บอกเลย แล้วพี่ก็ไม่อยากจะมีส่วนร่วมในการตัดสินน้องออกไปอีกเพราะว่าพี่สงสาร พี่ก็ไม่อยากจะมาตัดชะตาชีวิตของน้องในรายการพี่ให้น้องเนี่ยวัดดวงกันไปเลยดีกว่าเพราะพี่ถือว่ารายการนี้มันไม่ได้วัดที่ความสามารถด้วยมันวัดที่ดวงด้วย ชนะก็เข้าไปแพ้ก็ออก โอเคไหมจะร่วมด้วยไหม ฮาน่าไม่ต้องคิดเยอะน้องก็วัดดวงไปเลย
ก็พี่บีเขาเป็นผู้ชนะเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเราก็ต้องทำเจ้
จริงๆแล้วคนเข้าไปเนี่ยใครก็ได้อาจจะได้ไปเป็น Final Walk ต่อไปก็ได้ พร้อมไหมคะ
ค่ะ
เป่าทีเดียวเลยนะคะ
หันหน้าชนกันก็ถ้าใครชนะก็
ใครเข้าก็นั่นแหละ
ทีเดียวเลยชุบเลยรู้ผลเลย
1 2 3เป่ายิงฉุบ ให้งั้นเชิญค่ะ
นี่มัน The Face ไม่ใช่เกมวัดดวงอะ